ค่ะกลับมาในช่วงเวลานี้พรุ่งนี้หุ้นตัวที่ว่านี้ชื่อภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะคุณผู้ชมมาเรามาคุยกับทางด้านผู้บริหารและก็คุณณภาพรเปลืองอารมณ์ผู้สื่อข่าวของ Stock Review ทั้งสองท่านนะคะสำหรับผู้บริหารของ บริษัทซังโกะไดคาสติ้งประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะก็เป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารคุณรัฐวัฒน์ ศุขสายชลนะคะสวัสดีคุณณภาพรคุณรัฐวัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะค่ะก็ต้องบอกได้ว่าชื่อหุ้นอะไรนะ
ซังโกะ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าคนสามคนนะ
ซังแปลว่าสาม
ซังสาม
โกะคือคนไม่ใช่
โกะ คือคนครับ
ก็คือคน
อ๋อจริงเหรอ คิดว่ามั่วถูกเลยดิฉัน
ซังคือสาม
ซังก็สามคน
คนครับ
ทำไมต้องเป็นสามคนล่ะคะ
คือคนญี่ปุ่นสามคนนะฮะตอนที่เขาจะตั้งบริษัท
ค่ะ
เขาก็ประชุมคุยกันแล้วก็ เลยตกลงใจกันตั้งบริษัทแล้วก็ใช้ชื่อ
ซัง
ซังโกะ
อ๋อก็ดีนะไม่ต้องคิดอะไรมาก
ก็ต้องคิดอะไรมา
สามคนทำมาหากินไป
อันนี้มันก็เป็นชื่อ ทั่วไปนะฮะไม่ได้ชื่อเฉพาะเพราะมันเราจะเห็นชื่อบริษัทที่เป็นซังโกะซังโกะเนี่ยหลายบริษัทเหมือนกัน
ค่ะค่ะ ญี่ปุ่น ถ้าคนเดียวก็อิชิ
ครับ
สองคนนี้ซังโกะ
มีที่มา
ค่ะเป็นที่มาทำไมถึง
ค่ะ
ครับ
ชื่อญี่ปุ่นทำไมไม่เป็นชื่อไทยล่ะ
เดิมทีเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
จะมีบริษัทที่ญี่ปุ่นแล้วก็มูฟมาที่เมืองไทย
แต่พี่นี่คือ
เป็นผู้บริหารที่เข้าทำงานที่เมืองไทยนี่
อ๋อเคยเราไปอยู่ญี่ปุ่นด้วยไหม
คือจะไปดูโรงงาน
<laughs> คิดว่าไปพูดญี่ปุ่นได้หรือเปล่ามีเจ้านายเป็นญี่ปุ่น
พูดญี่ปุ่น
อ๋อก็ต้องพูดเนาะส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นอยู่กับเขามา
ไม่ฮะหมายถึงว่า เราจะสื่อในแง่ของภาษาอังกฤษมากกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
ค่ะอธิบายเลยนะคะนุ้ยเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากให้พูดถึงภาพรวมธุรกิจค่ะว่าทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
คือเราเป็นผู้ผลิต ชิ้นส่วนนะฮะโดยการหล่อขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สังกะสี เรียกว่าหล่อแบบ แรงดันสูง ถ้าชื่อก็คือ High Pressure Die Casting
ชิ้นส่วนอะไรรถยนต์นะคะ
ครับตัว product ของเราก็จะอยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์
ค่ะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็มีพวกเครื่องจักรทำการเกษตรอะไรบ้าง
อืม
ชิ้นไหนคะชิ้นไหนที่ว่า
ค่ะ
คือถ้า ให้มองเลยนะฮะถ้าอย่างรถยนต์เนี่ย
ค่ะค่ะ
เราเปิดฝากระโปรงรถเนี่ย
ค่ะ
มองไปที่ตัว engine
อือฮึ
อืม
ค่ะ
พวก engine block
ค่ะ
ค่ะ
ฝาเสื้อสูบ
อ๋อค่ะ
นะฮะ crankcase คือแคร้งน้ำมัน
ค่ะ
พวกนั้นคือหล่อ die cast ทั้งสิ้นื
อ มค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็พวกที่เราเรียกกันติดปากพวกไดชาร์จ
ค่ะ
ไดสตาร์ทเวลาสตาร์ทรถไม่ติดตัว body ตัวเคสของมันที่เป็นโลหะสีเงินเงิน
ค่ะ
นั่นคืออลูมิเนียมที่เราทำ ที่เราหล่อขึ้นมา
โอ้โหค่ะ
แต่ว่าพวกนี้ต้องใช้แม่พิมพ์นะฮะ
ค่ะ
คุณภาพดีไม่ดีอยู่ที่แม่พิมพ์
อื
เพราะฉะนั้น อันนี้คือจุดแข็ง
ค่ะอ๋อเห็นภาพแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ถ้าอย่างรถมอเตอร์ไซค์ก็คือดูที่ตัว engine เหมือนกัน
ค่ะ
นะในชุดของ สมัยก่อนในเมืองไทยยังใช้เป็นคาร์บูเรเตอร์ไอตัวคาร์บูเรเตอร์เราก็ทำนะตัวที่เป็นฝาครอบเครื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะฝาครอบเครื่องที่กันไม่ให้เท้าโดน
อ๋อ
อะไรพวกนั้นก็คืออลูมิเนียมหล่อ die-cast ทั้งสิ้น
อืมอืมค่ะ
อืม
จะคล้ายๆกับการหล่อ
ค่ะ
การฉีดพลาสติก
ค่ะ
นะนึกถึงภาพการฉีดพลาสติก
ค่ะค่ะชีพลาสติกค่ะ
ค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าเครื่องต่างกัน material ต่างกันอันนั้นใช้เม็ดพลาสติกอันนี้เป็นน้ำอลูมิเนียมหรือใช้สังกะสี
อืม ค่ะ สังกะสีค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ในการ
ค่ะ
หล่อ
มีทั้งอะไหล่รถยนต์มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้สัดส่วนเป็นยังไงเท่าไหร่บ้างอะคะ
ครับ ก็รถยนต์จะอยู่ที่ 60% นะฮะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ 20%
อืมอืม
นะครับส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ประมาณ 10%
ค่ะ
นะ จากคนการเกษตรก็ประมาณ 10%
อืมค่ะ
ครับ
อืม แล้วมีกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจยังไงบ้าง
ของเราก็ เรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า Product ของเราเนี่ย มันเกี่ยวกับชีวิตคน
อืมค่ะ
เพราะนั้นเราจะเน้นนะครับเรื่องความปลอดภัย
ปลอดภัย ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจะเชื่อถือเชื่อมั่น
ค่ะ
กับเราก็ตรงที่เรามีคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นกลยุทธ์ของเราคือจะเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลัก
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเงินที่ได้จากการ IPO 44 ล้านหุ้นเนี่ยค่ะจะเอาไปใช้ในส่วนไหนบ้างอะคะ
ครับ ก็ที่เรา plan ไว้ก็คือส่วนหนึ่งก็จะซื้อที่ดิน
ค่ะ
นะฮะเพื่อเตรียมขยายนะฮะแล้วก็ซื้อเครื่องจักร นะฮะแต่เครื่องจักรของปีนี้ที่เราจะใช้เงินจากการขายหุ้นเพิ่มทุนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
จะเน้นเป็นลักษณะของการลดต้นทุนมากกว่า
ค่ะ
ก็คือเราจะที่ผ่านมาเราใช้เตาหลอมซึ่งประสิทธิภาพการ หลอมอาจจะไม่ดีพอ
ค่ะ
ค่ะ
นะเราก็จะเปลี่ยนเป็นเตาหลอมที่ สามารถจะลดการใช้พลังงานลงได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีเครื่อง CNC ซึ่งเราสามารถที่จะไปลดขั้นตอนการผลิต
อืม
คือจะเน้นในเรื่องการลดคอสลดต้นทุน
ค่ะลด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือ
คอสค่ะ
ก็จะเป็น ทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจครับ
ค่ะ
ค่ะก็ช่วงนี้ตลาดรถยนต์ค่อนข้างแรงนะคะก็ซังโกะนี่มีได้รับผลปัจจัยบวกยังไงบ้างไหมคะ
ขายของได้เยอะขึ้น
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ปีที่แล้วก็
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
พนักงานก็ทำโอกันจน
โอ้โหโบนัสเท่าไหร่เนี่ย
ทำจนบอกขอไม่ทำ
โอ้หนักเลยนะกำลังการผิดแบบนั้นมากเลยนะไม่พอ
นะฮะ ครับก็ปีแล้วเราเข้าไปถึง90 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืมเพราะรถยนต์ขายดีมากนั่นเอง
ครับก็เป็นที่มาที่ว่าเราถึงต้อง
หาเงินมาขยาย
หาเงินมาขยาย
ค่ะค่ะอ่ะนุ้ย
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้ามีการเปิด
ค่ะ
AEC ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะจะ
ค่ะอ่ะ
ส่งผลให้ซังโกะเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ
คือ ต้องยอมรับว่า เรามีปัญหาเรื่องของการหาบุคลากร ใช่ไหมฮะเพราะว่าช่างฝีมือ
ค่ะ
เฉพาะด้านเนาะที่พูดถึงเมื่อ
เฉพาะทาง
อ๋อค่ะค่อนข้างหายาก
กี้นะยาก
หายากขาดแคลน แล้วก็ ในส่วนของตลาดที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
มันในแง่บวกก็โอเค
ค่ะค่ะ
ในแง่ลบก็คือมันก็คู่แข่งก็เพิ่มขึ้นด้วย
ทุกคนก็วิ่งมาขายเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราในเรื่องของคุณภาพเรื่องความพร้อมด้านกำลังคน
ค่ะ
เราก็ต้องเตรียม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็เราก็มี
ค่ะ
เพิ่มของในเรื่องของศูนย์การฝึกพนักงานของเราเพื่อ
ค่ะ เพื่ออ่า
พัฒนา เตรียมพร้อมสำหรับตลาด AEC ครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะก็จะเข้าเทรดพรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้น
ราคาเท่าไหร่บอกซิบอกซิ
ก็ราคาจองตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ 1บาท 30
บาท 30ครับครับบาท30
200%เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนี้ ceiling ของหุ้นที่เข้าใหม่ 200% นะคะคุณผู้ชมแหม
ค่ะ
100% เขาไม่คิดกันแล้วมั้งเนี่ย โอ้44 ล้านเอง จี๊ดเดียว
ครับ
แบ่งขายกันครบไหมคะเนี่ย
ก็ ที่เราไปโรดโชว์นะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็คนก็ค่อนข้างตอบรับมาก
ไม่ต้องไปโชว์ขายคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
ใช่
44 ล้านนู่น
ไปบางจังหวัดบอกอีกจังหวัดคุณไม่ต้องไปแล้ว เขาบอกจังหวัดนี้ก็หมดแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ได้รับการตอบรับจากนักลงทุนค่อนข้างมากครับ
ค่ะ 44 ล้านหุ้นนะคะ
ครับ
แล้วให้ใครเป็น underwrite นะคะ
ก็มี ทาง โนบุระนะฮะโนบุระพัฒนาสิน
คุณผู้ชมญี่ปุ่นเขาก็ต้องคบหาญี่ปุ่นกันนะคะเขาคงไม่ให้ไปกระเด็นไปถึงใคร
ครับก็โนบุระนี่เป็นแก
ค่ะเป็นอันแกนนำค่ะ
นนำนะฮะก็มี
ค่ะ
ทางโกเบกด้วย มี บริษัท ฟินันเซีย
ไซรัส
ไซรัส
ค่ะ
แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งเป็น RSB OSK
OSK
ค่ะ
ค่ะจากมาเลเซีย
ครับ
อืม
อ๋อนี่ครบอาเซียนเลย AEC
ครับ
โนมุระนี่สัญชาติญี่ปุ่นนะคะเขาก็ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นเขาคบกันญี่ปุ่นคุณรัชวัฒน์เป็น ผู้บริหารอยู่ที่นี่และเป็นผู้ถือหุ้นด้วยไหมคะ
ส่วนหนึ่งครับ
อ๋อเพราะอะไรถึงถือคะ
เรามั่นใจในบริษัทที่เราบริหาร นะฮะเราบริหารมันก็คงไม่ทำให้บริษัทเสียหาย
ทำกับเขามานานหรือยังคะที่นี่
ก็เข้าปีที่12แล้วฮะ
ทำตั้งแต่ พนักงานอะไรคะ
ก็เริ่มเข้ามาก็เป็นผู้จัดการโรงงานนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จนไต่เต้าก็มาเป็น รองเจ้าหน้าที่ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะก็ทุกซอกทุกมุมทุกที่ของบริษัทซังโกะ
ครับ ครับก็
ก็อยู่ในมือของคุณหมดเลย
หลับตาเห็นนะครับ
อ๋อแล้วคิดว่ามันจะไปได้เยอะไหมธุรกิจอ่ะ
ก็อุตสาหกรรมยานยนต์นะฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ว่าของประเทศไทยนี่ก็ขึ้นมาเป็นอันดับ9ของโลกแล้ว
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้น ในอาเซียนเองเนี่ยยังมีตลาด ที่จะขยายตัวอีกเยอะนะฮะที่
อืม ค่ะ
ถ้าได้รับการส่งเสริม
ค่ะค่ะ
นะฮะมันจะเติบโตได้อีกเยอะครับ
จะมีคนมาเทคโอเวอร์ไหมเนี่ย <laughs> ญี่ปุ่นจะยอม
จริงๆแล้ว มีคนสนใจมีคนสนใจ
มีสิ ต้นทุนจดทะเบียนรวมเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้หลังจาก IPO ก็อยู่ที่110 ล้าน
ก็ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมคะอ๋อแต่
ครับครับ
แบบกินเต็มๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ โอ้โหลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครคะที่ส่งบริษัทอะไรคะ
ก็จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นญี่ปุ่น นะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีเฉพาะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ลูกค้าญี่ปุ่นนะฮะ
เพราะประเทศไทยก็ญี่ปุ่นครองอยู่แล้วเรื่องรถยนต์
ครับ เพิ่มตลาดรถยนต์ในเมืองไทยเป็นญี่ปุ่น แต่ว่าก็มีของ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อเมริกันด้วย
อ๋อค่ะ
ครับ
เจ้าของก็โอเคใช่ไหมคะเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็
ครับ
ผลิตสินค้าเพื่อส่งให้กับบริษัทญี่ปุ่นในเมืองไทย
ครับ
ก็คือที่ปล่อยของนี่ง่ายอยู่แล้วนะคะ
เขาคุยกันภาษาเดียวกัน
อ๋อค่ะ
นะฮะเวลาคือของเราเนี่ยมัน
ค่ะ
เราไม่ต้องมีเซลล์ไปวิ่งหาออเดอร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นลักษณะว่าเขามีออเดอร์เขาก็จะส่งแบบ drawing มาให้เรา
ค่ะ คือทำอย่างเดียวเราทำอย่างเดียวว่างั้นเถอะ
ครับครับ คือเขาเชื่อมั่นแล้ว
ค่ะค่ะรู้จักมานานแล้ว
รู้จักแล้วเชื่อมั่นใน
ค่ะอืม
ฝีมือในคุณภาพของเรา
ค่ะค่ะ เอ๊ะปกติญี่ปุ่นได้กำไรเขาได้อะไรเขาก็ไม่ต้องมาจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยนะแล้วทำไมถึงมาจดล่ะคะ
ครับ คืออย่างที่บอกครับตอนนี้เราปรับโครงสร้างเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็จะมีส่วนของคนไทยอยู่ด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันนะ
เผื่อซื้อที่ดินได้ง่ายขึ้น
ครับครับ
<laughs> พอจะไปซื้อที่ดินเอาที่ดินกี่ไร่คะเผื่อเอามาขายได้
อ๋อที่ดินที่เราจะ
ที่อยากได้
ก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณ5 ไร่
5 ไร่เองแถวอยากได้แถวไหนคะ
ครับ คือไม่ใช่ฮะมันของเราอยู่ในโรจนะ
ที่เดิมใช่ อ๋อรจนะนิคม
ในสวน สวนอุตสาหกรรมอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
มันก็มีที่แปลงติดกัน
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ก็จะ
ของนิคมเขาอยู่แล้วอ๋อ
ของนิคมเขาอยู่แล้ว
งั้นรจนะคงได้ตังค์อีก5 ไร่
ก็ขยายต่อได้เลย
ค่ะ
ครับขยายต่อได้เลย
เอาซื้อหุ้นสังโกะแล้วไปต่อโรจนะได้เลยแล้วเนี่ย <laughs> ครบวงจรเนี่ยก็อยู่ในนิคมโรจนะเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับอยู่ในนิคมโรจนะแต่ที่บ้านค่ายระยองนะฮะ
ค่ะ
ก็บางทีพูดโรจนะแล้วเป็นนึก
อาจจะเห็นแถวอยุธยาไม่ใช่ที่ทั่วไม่ใช่
อยุธยา ไม่ใช่ครับ
งั้นก็โชคดีสิคะปีที่แล้ว
ครับใช่ใช่
ไม่ได้รับไม่ได้เคลม <laughs> ไม่ได้เคลมประกัน
เราถึงไม่ปีแล้วถึงไม่เอาด้วยเพราะว่าทางนู้นท่วมใช่ไหมฮะแต่ทางนี้ไม่ท่วมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแถวอยุธยาช่วง ระยองกินนะคะ อยากฝากอะไรนักลงทุนเชื่อใจได้ไหมมั่นใจไหมกับซังโกะนี่นะคะ
ครับก็การที่เราเข้าจดทะเบียนในตลาด MAI นะฮะ
ค่ะ
ก็ทำให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้น ทางผมในฐานะผู้บริหาร แล้วก็พนักงานของบริษัท ก็จะมุ่งมั่นพัฒนาบริษัทให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะฮะเพื่อประโยชน์ของนักลงทุนทุกท่านรวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะถ้าเราจะได้จะเสียก็วันพรุ่งนี้กันแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ตกถึงท้องพวกเราหรอก
<laughs>
44 ล้านหุ้น
ก็เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นเอา
เราลุ้นเขากันละกันนะคะค่ะสำหรับนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่ในช่วงหน้าติดตามช่วงชีวิตธุรกิจที่มีความสุขค่ะพักสักครู่ค่ะ